สวัสดีค่ะเพื่อนจ๋ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าพาแซ่บนะคะเพื่อนจ๋าเมนูวันนี้เพื่อนจ๋าหนึ่ง หอยแมงภู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดเพื่อนจ๋าวันนี้มาค่ำหน่อยเพื่อนจ๋าพอดีว่าเราไปทำบุญทอดกฐินมาเพื่อนจ๋า ก็เลยทำคลิปค่ำวันนี้มา จัดกันเลยจ้า อืมอืม แซ่บ ขออนุญาตใช้มือนะจ๊ะ อืม อืม อืมแซ่บอะ วันนี้หอยแมงภู่ตัวใหญ่มากเพื่อน ตัวใหญ่ อืม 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 น้ำจิ้มอร่อยอยู่ ใช้ได้ อืม ตัวใหญ่ มาจานเพื่อนจ๋า เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่ามากินด้วยกันเด้อ ไม่มีผักแก้มเพื่อนจ๋า วันนี้ไม่เน้นผักวันนี้เน้นแต่หอยหอยแมลงภู่อย่างเดียว อืม อืม มาเด้อมาเด้อ อืม อืม แซ่บ วันนี้หอยตัวใหญ่ปกติหอยแมลงภู่บ่กินเด้อเพื่อน สุดติ่งกิ้งของแก้ว เหมือนเดิม แถวเนี้ย หมาเยอะ วันนี้หอยสดมากเพื่อนจ๋า หอยสดแล้วก็ตัวใหญ่ หอยแมลงภู่ลวกจิ้ม โลหนึ่ง แม่ค้าบอกว่า นานๆจะเจอตัวใหญ่ๆ อืม อืมจิ้ม แซ่บ อุ้ย พรุ่งนี้ก็ลอยกระทงเริ่มเพื่อน พรุ่งนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดเริ่มเพื่อนจ้าไปลอยกระทงกันไหมจ๊ะ ไปลอยลอยกระทงที่ไหนกันนอนเพื่อน อืม โอ้โห คิดว่าหมดไหม ไม่หมด โหระพาลวก โหระพานึ่ง จะเล็บพัง อืม ว้าย วันนี้มาค่ำเพื่อน ตอนเป็นเวลาสี่โมงเย็น ไปทอดกฐินทอดป่าสามัคคีมา วันนี้ไปทอดกฐินมา อะไรมั่ว อะไร มั่วไปฉี่แล้วไม่ใช่เหรอ ฮะ มั่วจะไปข้างนอกเหรอ แม่ทำงานแป๊บเดียวนะ รอก่อนนั่งรอ อือหือ อุ้ยตัวใหญ่ ไม่อ้วนเอ้ยไม่ ตัวใหญ่ไม่ผอม บ่แล้วเขาคือเก่า ต้องกินข้าวอยู่ดี นะจ๊ะ แซ่บ โอ้ย อืม อุ้ย โอเคเพื่อนจ๋า อิ่มแล้วจ้าเพื่อนจ๋านี่ แค่นี้ สาวน้อยก็พอเล็ก ถ้ากินไม่สุภาพกินมันต้องขอโทษขออภัยเพื่อนด้วยนะคะแล้วก็ทานเพื่อนนะคะเข้ามาชมคลิปนี้นะคะชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่องนางฟ้าพาแซ่บด้วยเพื่อนจ๋าโอเคเจอกันคลิปหน้าเด้อสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย